เครื่องลำเลียงอเนกประสงค์รุ่นยอดนิยม ที่หลายคนไว้วางใจในคุณภาพและความคุ้มค่า มาพร้อมมอเตอร์ทองแดงเต็มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แข็งแรงทนทาน ทำงานต่อเนื่องได้ยาวนาน ไม่ร้อนง่าย ลดปัญหาการซ่อมบำรุงและประหยัดค่าใช้จ่าย ท่อขนาด สามจุดห้า นิ้ว ความยาว สาม เมตร กำลังพอดีกับงานลำเลียงวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพืช อาหารสัตว์ หรือวัสดุเม็ดเล็กอื่นๆ ก็สามารถลำเลียงได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ตัวเครื่องออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายง่าย ติดตั้งได้สะดวก แม้มีพื้นที่จำกัดก็ไม่ใช่ปัญหา ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่คุณภาพเกินราคา ได้รับการยืนยันจากลูกค้าผู้ใช้งานจริงทั่วประเทศ ลดต้นทุนเพิ่มกำไร ใช้งานง่าย สะดวกสบายทุกขั้นตอน เลือกเครื่องลำเลียงอเนกประสงค์ของเรา รับรองคุ้มค่า ประทับใจในคุณภาพ และบริการหลังการขายที่ใส่ใจทุกขั้นตอน สอบถามหรือสั่งซื้อได้ทันทีวันนี้ แอดไลน์ at kpshops หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด